สวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
สวัสดี ค่ะถูก
คุณยายขาต้นไม้สวยจังเลยค่ะ
อ่า จ้าคือก่อนที่หนึ่งก็จะไปรับด้วยกัน
ไปรับด้วยกันนะคะอ่าเดี๋ยวดูดูต้นไม้นะคะ คุณยายขาต้นไม้ต้นนี้สวยจังเลยค่ะ เป็นแบบนี้มาตลอดทั้งปีหรือเปล่าคะเนี่ย
ทั้งปีเขาว่าเป็นมาสิบกว่าปีละ
คุณยายเป็นคนบ้านอยู่ที่จังหวัดนี้เหรอคะ
จ้าจังหวัดสุพรรณ
เป็นอยู่สุพรรณแล้วก็อยู่ที่ใกล้ๆวัดนี้เหรอคะ
อยู่ใกล้วัดป่าเลยละอยู่วัดป่าใดๆค่ะ
อยู่วัดป่าเลไลแล้วอันนี้มาทำบุญใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะจ้าเจ้าเจ้าเหน่งเขาชวนมา
แล้วเคย อ๋อ
อืม
แล้วเคยมาวัดนี้ไหมคะเนี่ย
ไม่เคยเลย
วัดนี้คือวัดทุ่งแฝก ต้นไม้นะคะโอ้โหต้นโพนะคะ สวยมากเลยนะคะต้นโพสวยจริง
จ้า
ๆเลยนะคะ
เนี่ยขึ้นมาเองสิบกว่าปีละ
ขึ้นมาเองสิบกว่าปีแล้วก็ไม่ไม่เขียวเลยเหรอคะจะเป็นแบบนี้เลยเหรอคะ
ขึ้นมาเฉพาะเขา
อ๋อ ขึ้นมาเฉพาะเขาโอ้โหเป็นบุญเหลือเกินเลยนะคะ
เขาขึ้น
วัดทุ่งแฝกค่ะ
ต้นใหญ่ใบเขียว
จ้ะ
เขาขึ้นแซงมาเป็นใบ สีชมพู
มาเป็นใบสีชมพูแปลกมากเลยนะคะ
อืมน่าอาถรรพ์นะ
อืม จ้ะอาถรรพ์อาถรรพ์ ดร.แต๋วได้มาที่วัดทุ่งแฝกนะคะอำเภอ สามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ได้มาทำบุญที่นี่ อำเภอสามชุกนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ดร.แต๋วก็มาทำบุญที่วัดทุ่งแฝกนะคะ วัดทุ่งแฝกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะก็ชาวบ้านก็จะมา ตั้งรกรากกันที่นี่นะคะ เมื่อประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะคะ หลังจากนั้นก็ ก็มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อสร้างเป็นวัดนะคะ วัดเล็กๆ ชื่อว่าวัดไผ่วัดแฝกนะคะ เพราะว่าบริเวณรอบข้างวัด แห่งนี้ก็จะมีแต่ต้นไผ่แล้วก็ต้นแฝกเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็เลยตั้งชื่อวัดว่าเป็นวัดทุ่งแฝกนะคะ ก็ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะคะ ที่ตั้งวัดสร้างวัดเล็กๆ ก็คือวัดทุ่งแฝกนะคะ วัดที่นี่จะเป็นวัดที่ แปลกกว่าที่อื่นก็คือว่าจะมีต้นโพนะคะที่เกิดมา จะมีต้นโพใบสีชมพูนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ เป็นเป็นคนที่นี่ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะแต่มาบ่อยอยู่
ไม่ใช่เป็นคนที่นี่ แต่มาบ่อยเห็น เห็นแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาจะไม่เป็นสีเขียวเลยใช่ไหม
ค่ะเขาจะไม่เป็นเลย
อ๋อ แปลกมากเลยเนาะเพราะว่าปกติถ้าเป็นที่อื่นเขาก็จะเป็นสีเขียว
เขาเขาไม่ให้จับด้วยนะ
ว้ายตายแล้ว
เขาบอกว่า จับแล้วไม่รู้จะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
อ๋อก็คง
ไม่รู้ผู้หญิงหรือผู้ชายจับหรืออะไรสักอย่างอะมันจะเป็นอะไรไม่รู้
มันจะเป็นอะไรสักอย่างอ๋อถ้างั้นก็เป็นโชคโอเคสาธุอ่าสาธุนะคะเป็นเป็นใบโพธิ์ที่สวยที่สุดในโลกเลยนะคะ ตั้งแต่เห็นมานะคะสวยสวยแล้วก็เป็นใบใหญ่มากเลยนะคะ แล้วน้องบอกว่า น้องบอกว่าจะจะไม่จะไม่เป็นใบเขียวจะเป็นใบสีชมพูแบบนี้ตลอดเลยนะคะสำหรับ
ไม่ชมพูก็ขาว
อ๋อน้องบอกว่าไม่ชมพูก็ขาวนะคะสำหรับวัดทุ่งวัดทุ่งแฝกเนี่ย ก็มีประประวัติตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะคะ เป็นประวัติที่ยาวนานเลยนะคะเขาบอกว่าที่นี่จะเป็นแปลกที่สุดก็คือจะมีใบโพนะคะใบโพจะเป็นสีขาวถ้าไม่ขาวก็เป็นสีชมพูนะคะส่วน ข้างๆ ข้างๆต้นนะคะก็จะเป็นสีเขียวปกตินะคะแต่ใบชมพูนี่แปลกมากเลยนะคะสำหรับวัดทุ่งแฝกนะคะสำหรับวันนี้นะคะดร.แต๋วมาทำบุญที่ วัดทุ่งแฝกนะคะแล้วก็ได้เลขเด็ดไปแล้วนะคะเลขเด็ดนะคะเลขเด็ดเลขเด็ดเลขเด็ดก็คือว่าสองสองนะคะเลขเด็ดสองสองนะคะ